ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆแล้วนะฮะและที่สำคัญที่สุดแล้ววันไหน
ครัวคุณต๋อย วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
พรุ่งนี้แล้วนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพบุกเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ29 พฤษภาคมนะครับจัดยาวจนถึง8 มิถุนายนเลยครับ
แน่นอนว่าของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับผมกำลังมาครับผม ที่สำคัญนะครับเรามีอะไรใหม่ๆแน่นอนครับผมปีนี้เรามีแน่นอนสะกิดอะไรทั้งหนา สะกิดจะทะเลาะกันแล้ว คืออยากจะบอกว่าปีนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากของดีของเด็ดที่อยู่ในจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่
ครับ
มาจัดแสดงโชว์ในงานด้วยนะครับ
ผมว่าเราเติมถ่านอีกสัก 2-3 ก้อนครับ
ไม่ได้เรื่องแล้วผมเอาเองเลยดีกว่าท่านผู้ชมอย่าพลาดเด็ดขาดเซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งวันพรุ่งนี้เจอกันผม3คนไปแน่นอน
ครับ
ครับ
แล้วจะไปยืนกันอย่างนี้เลย
ไม่
โอ้ย
อ๋อไม่ต้องไม่อันนั้นแอคไปแต่ที่แน่ๆเรามี60กว่าร้านค้า
อ้วน
ใช่ครับ
เมนู800กว่าเมนูแล้วมีทีมของเราลงมาทั้งหมดไม่ได้ราคาคุยราคาจริงๆ600เกือบ700คน
ครับ ครับ
ที่ไปที่นั่นเพราะว่า1ร้านอย่างน้อยๆก็ต้องมีข้างบน5ข้างล่าง 5ที่จุดปรุงเพราะนั้นก็10คนแล้ว60ล้านก็คูณไปง่ายๆ
ข้างล่าง 5ครับ ครับ
ก็600แล้ว600นี่ยังไม่พอฮะแล้วทีมงานผมเองส่วนตัวทีมงานที่ดูงานทั้งหมดอีก50คนอย่างน้อยๆเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราไปด้วยความตั้งใจจริงนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทำงานมั่วและเอาความอร่อยไปมอบให้กับท่านแต่ที่พอเรามอบให้กับท่านนานๆไปนานๆไปเราก็มีความรู้สึกว่าเราไปพื้นที่อย่างนี้เราคิดว่าแล้วพื้นที่เขามีอะไรหรือเปล่าเมื่อวานเราเพิ่งนำเสนอไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมของ
เมื่อวานเราเรียกว่าเต้าคั่วครับ
เต้าคั่ว
เต้าคั่วครับ
ที่อร่อยสุด
อร่อยที่สุดแล้วครับเป็นสลัดทะเลสาบนะครับ
ในหาดใหญ่ นั่นแหละวันนี้เรามีเรื่องราวมาเสนอกับคนคนนี้ท่านผู้ชมเด็กอะไรไม่รู้น่าชื่นชมเหลือเกินอายุแค่36ปีเท่านั้นเองและ
ครับ 39มั้ง
36 36แล้วเป็น
36
เขา36ก็จะ 39
ก็ให้เขาแก่ขึ้นอีกหน่อยไงก็จะได้ดู firm
ไปไหนครับไป
อ๋ออย่าเลยครับ
ท่านผู้ชมอย่าผมไม่เถียงเสียเวลาคนคนนี้น่าภูมิใจมากเป็นรองศาสตราจารย์นึกภาพนะฮะถ้าท่านอยู่ในวงการนี้ท่านจะรู้การเป็นรองศาสตราจารย์ต้องทำงานวิจัยนะ
ครับ ครับ
นั่นนะแต่อายุ36เองนะ1ยังไม่พอ2ก่อนเป็นรองศาสตราจารย์เป็นอะไรเป็นนายแพทย์มาก่อนครับ เป็นนายแพทย์จริงๆนะเป็นหมอฮะนั้นก็ต้องเป็นรองศาสตราจารย์นายแพทย์ไม่ใช่ครับ
เป็นคุณหมอเนี่ย
นายแพทย์แล้วไม่พอไปเรียนออกฟอร์ดครับ ได้ด็อกเตอร์ครับ
ปริญญาเอก
ที่อังกฤษครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งก็คือเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์
นายแพทย์
สงสัยอยู่พอดีก่อนกิมหนวนมา
ทำไมอ่ะ
เพราะมันอย่างเงี้ยตำแหน่งเต็มไปหมดเลย
ขาดอีกอย่างหนึ่งคือพันตำรวจเอก
มันมีอย่างนี้ถ้านายพลนิกรกิมหนวนเป็นทั้งพลพันตำรวจเอกพลตำรวจโท
รองศาสตราจารย์
โอ้ยอีกไม่รู้เต็มไปหมดแต่คนนี้คือคนจริงๆ เขาเป็นคนที่มีแนวคิดเกี่ยวกับอาหารพื้นถิ่น ว่าถ้าอาหารพื้นถิ่นมันอยู่อย่างนั้นไปตลอดไม่ได้ มันต้องจับอาหารพื้นถิ่นแล้วมาสร้างกระบวนการใหม่ๆให้มันเป็น fusion food
ครับ
แล้ววันนี้เข้ามาร่วมงานกับเรา เขาทำงานเขามานานแล้วนะฮะ
ครับ
หลายปีดีดักแล้ว ร้านเขาชื่อ
เริ่ม
เริ่ม ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ
รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์นวมินทร์ปิ่นปฐมรัตน์ครับหมอบอสครับ
นี่ครับ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีบอสรับเยี่ยมจริงๆนะลูก
เอาไว้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บอสเป็นคนหรือเป็นหุ่นยนต์หรือเป็น AI
<laughs> เป็นคนเป็นคน
ยังหายใจอยู่ฮะเป็นคนนะเป็น
อ๋อ
เก่ง
คนนะ
เฮ้ยบอสเก่งมากๆเลยนะลูกน่าภูมิใจเพราะแม่มีลูกกี่คนอะ
มาก
มี3คนครับ
ทำไมไม่ให้แม่ทำเยอะๆเลยถ้าเก่งขนาดนี้
จริงๆถ้าเก่งแบบนี้ควรจะให้แม่ผลิตมาเยอะๆนะ
เออ ใช่
ผลิตมาสัก80-90 คนทั่วประเทศไทยเราเจริญ
เจริญเลย
เดี๋ยวนะ
จริงๆ
80 90 เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามบอสตอบอีกนิดก่อนนะบอสไอเมนูอร่อยจากวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อของสงขลาเนี่ย
ครับ
มันเป็นความคิดริเริ่มของคุณ
ใช่ครับก็เลยตั้งชื่อว่าร้านเริ่มเลยครับ
ร้านเริ่มทำมากี่ปีแล้ว
ทำมา7ปีแล้วครับปีนี้ครับปีที่ 7
7 ปีนะฮะเห็นไหมมาออกรายการไม่ใช่ว่าพอรายการไปถึงจะออกแล้วเพิ่งทำเมื่อวานแล้วมาออกรายการเขาทำมา7ปีแล้วร้านของเขาชื่อเริ่มมีความพิเศษยังไง
เริ่มก็คือเป็นร้านที่เริ่มเอาวัตถุดิบท้องถิ่น
ครับ
วัฒนธรรมพื้นบ้านเข้ามาให้คนไทยได้ชื่นชอบครับแล้วก็ต่างชาติได้ชื่นชมครับ
เป้าหมายของเราต้องการอะไร
เราอยากให้สิ่งที่เป็นรากของเราเนี่ยยังอยู่เราก็อยากให้ วัยรุ่นทุกคนทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถเสพ วัตถุดิบของเราได้จริงๆครับ
นั่นหมายถึง
รากยังอยู่เป็นคำที่สำคัญมากและต้องการยกระดับวัตถุดิบแล้วก็ต้องการยกระดับชุมชนด้วยว่าท้องถิ่นนะของฉันฉันอยู่ตรงนี้ฉันจะทำตรงนี้แล้วถ้าเป็นที่อื่นก็ต้องทำที่อื่นก็แล้วแต่ที่แน่ๆเขาเอามาทำ
ใช่ครับ
เมนู
fusion food ครับไหนวันนี้มีตัวอย่าง
โหเจ๋ง คุณหมอเอา
ท่านต้องไปนะร้านนี้เริ่มเนี่ยอ่านไหน
คุณหมออันนี้ก่อน
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากาแฟขนมไข่เตาถ่านครับ
มันคือยังไงมันมาจากรากก่อนรากมันคือ
ก็ รากก็คือถ้ามาหาดใหญ่ก็ต้องกินขนมไข่เตาถ่านครับ
ใช่อร่อย
เราก็เลยเปลี่ยนขนมไข่เตาถ่านเนี่ยให้กลายเป็นเครื่องดื่ม ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนลาเต้แต่ว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นโฟมไข่ที่เราไป
ลาเต้
burn ฮะ
โอ้โห
แล้วก็มี crumble ไข่ครอบข้างบน
โอ้โห
เลอะเทอะแล้วอย่างนี้เลอะเทอะแล้ว
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เลอะเทอะไม่เลอะเทอะถ้าไม่ได้กิน ต้องเราต้องกินเพื่อจะถ้าเลอะเทอะแน่นอนถ้าเฮ้ยเฮ้ยกระบอน
ลองดู <laughs>
เอาก่อนเลยคุณหมอครับพอเราเสร็จจากตัวขนมไข่เตาถ่านอันนี้
นี่ดู
ดูดิลาเต้อีก เราลาก่อนแล้วนี่รสชาติเป็น
ตาย
หอ
ไงรสชาติเป็นไงอาจารย์
ตายตาย เอางี้ เหมือนดู
I cannot speak Thai
อายา
กินเพราะเป็นฝรั่งเลย
ไม่ฝรั่งเลยฮะ
ท่านผู้ชมต้องลอง
โอเค
นี่อย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง
นู่น
อย่างที่สองก็จะเป็นตัวของชูครีมครับไข่ครอบซึ่งไข่ครอบ
นี่
ไข่ครอบก็เป็น
เนี่ยเป็น GI ฮะของจังหวัดสงขลา
GI ของสงขลา
จำได้ใช่ไหมไข่ข้อ
ไข่ครอบที่มันเป็นไข่เปิดแล้วมีไข่แดงอยู่ข้างในที่เราเวลากินอาหารใต้สองใบ
สองใบ พี่อ๋อสองใบสองใบ มันจะมีไข่อยู่สองใบไข่
ครับ
เดี๋ยวดูพี่อ๋อคำเดียวพี่อ๋อจะ
แดงนี่
ป้า
ฉ่ำๆจริงๆ
ท่านผู้ชมครับมันเดี๋ยวก่อนมันเป็นชูครีม
เฮ้ย
ใช่
แต่เอาไข่ครอบมาทำ
เดี๋ยวนะอันนี้
ถูกต้องไหมเดี๋ยวก่อนถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
คุณอ๋อครับเชิญครับไม่โอ้โห อุ้ยตายแล้วท่านผู้ชม เป็นไงฮะ อ้าวอะไรเนี่ย
ไปแล้วลูก
ไปแล้วลูกหนึ่งแล้วยังมีแกงส้มปลา
หัวโม่ง
ท่านผู้ชมเกิดมาจากท้องแม่ท้องพ่อบางคนยังไม่เคยได้ยินเรือปลาหัวโม่งคืออะไรนี่คือความน่าสนใจของครัวคุณต๋อยยกทัพที่ท่านต้องไปและเจอกับคนแบบนี้และท่านต้องรู้จักร้านที่ชื่อว่าเริ่ม
ใช่
ต้องรู้จักเพราะเขา เริ่มที่จะพัฒนาชุมชนของเขาพัฒนาความเป็นสงขลาพัฒนาวัตถุดิบทั้งหมดของเขา
ยังมีคันบูเล่อีกนะนั่นน่ะ
เพื่อสร้างความเจริญงอกงามอย่ายุ่งกับแคมโบรีของผม
อ๋อไม่แนะนำโอ้ย
ท่านผู้ช มดูดิ มันวิจิตรนักนี่คือ
แคมบูเร่
อันนี้เป็นเครมบรูเลลูกตาลครับ
ลูกตาล
เราใช้น้ำตาลโตนดจากสทิงพระ มาทำเป็นเครมบรูเลเหมือนเป็นหม้อแกงแต่ว่าเป็นของฝรั่งครับแล้วข้างล่างเนี่ยจะมีเนื้อลูกตาลอ่อนครับแล้วก็เสิร์ฟกับคาราเมลน้ำตาลโตนด
ดูดิ
โอ้โห
ท่านผู้ชมดูดิอะไรเหลือๆทิ้งๆเอามาทำหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหลือทิ้งดิ
คัดเรื่องวัตถุดิบเอามาใช้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เขาต่างคนต่างเอามา
นี่
วัน
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งเราจะคิดไหมคุณผู้ชมครับว่าวันหนึ่งเราจะได้เห็นว่าอาหารมันต่อไปได้อีกอ่ะต่อไปได้อีกนี่คือครัวคุณต๋อยครับ
วันนี้ตาย
อันนี้คุณทำอะไรครับปกป้องไว้ปกป้องไว้
อย่ายุ่ง อันนี้
ไม่ใครทำ
โอ้โหมันอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆอย่ายุ่ง
ไม่ขอดูสับปะรดหน่อยขอดูสับปะรดหน่อยอันนี้สับปะรดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูอันนี้เขาใช้ไฟเบิร์นใช่ไหมเนี่ย
ไปเถอะกินไปเถอะกินไป
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับคุณผู้ชมในวันที่ครัวคุณต๋อยยกทัพของเราไปคือวันที่
กินไป โอ้โหเก่งจริง
29 พฤษภาคมแล้วก็เซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเจอแน่นอนเจอพวกเรา3คนแล้วก็เจอ
แม่ด้วย
คุณหมอด้วย
จากผู้ฟังดูไว้เลยนะ นี่คือคนมีค่า ของประเทศ นี่นานๆพูดที
ครับ
หลุดปากแล้วนั่นคือผู้ผลิตคนมีค่าของประเทศ
ใช่
โอ้แม่
นี่ดูดิแม่ทำไมไม่มีลูกสัก70 คนอย่างที่โอบอกมีลูกแบบนี้สองคนนั้นเป็นใครสองคนนั้นเป็นใคร
โอ้ ไม่
เป็นเชฟครับแล้วก็บาริสต้าที่ร้านครับผม
อ๋อเชฟ อ๋อเหรอเชฟเก่งมากเก่งจริงๆเชฟ ไม่น่าจะอยู่คนอย่างนี้ได้นะเชฟลาออกมานี่
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องไปนะพรุ่งนี้ต้องเจอกัน
ต้องไป
จริงจริง
นะนี่คือความที่ คนคนหนึ่งทำแบบนี้ขึ้นมาได้อะ
โห
มันเท่มากๆพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ซุปเปอร์ขาไก่ครับ มันหลุดมันล่อนมันได้อารมณ์จริงๆทุกอย่าง
อร่อยไม่เหมือนใครไม่ซ้ำแบบใครครับ
อันนี้มันกินได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ต้องตัดนะมันจะมาไว้เล็บเพื่อจะทาเล็บนี้ไม่ได้เลยไม่ได้นะ
บายบาย
ว่า